กลับมาแล้วค่ะทุกคน วันนี้หนูบังเอิญจะไปไหว้พระพอดีแล้วหนูอะมาแถว ย่านรังสิตพอดีแถวเลียบคลอง เขาบอกว่ามี ร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ ชื่อว่าร้านแปะจั๊ว แปะจั๊วเป็นก๋วยเตี๋ยว น่าจะเป็นชามไม่ใหญ่ เดี๋ยวไปถึงร้านแล้วเดี๋ยวดูกันว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบไหน เจอกันที่ร้านนะคะ ขอนั่งรถก่อนนะ นี่นะคะ ร้านแปะจั๊วก๋วยเตี๋ยวเรือ ถึงแล้วเป็นร้านเล็กๆใกล้ริมคลองนะคะ แต่ว่าร้านนี้ บอกว่าเป็นร้านดังย่านนี้นะคะทุกคน นี่ก็จะมีน้ำดื่มนะคะ จะเป็นโอเลี้ยง ชาเย็น ชาดำเย็น น้ำอัดลม ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว เป็นร้านเล็กๆค่ะ แต่ว่าร้านนี้ดังมาก จะอยู่ติดริมคลองนะ นี่ คิดว่า search ว่าแปะจั๊วก็น่าจะหาร้านเจอนะคะ เพราะว่าร้านดัง นี่ได้แล้ว อันนี้แต่ว่านี่จะเป็นของคุณแม่นะคะ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวชามประมาณนี้ ไม่เล็กไม่ใหญ่ จะมีหมู มีตับ อันนี้แต่ว่าอันนี้เป็นน้ำใสนะ อันนี้ค่ะ อันนี้ไม่ใช่น้ำตกนะคะ อันนี้เป็นน้ำใส แต่ว่าสีเหมือนน้ำตก อันนี้แบบแห้ง หนูว่าคนหนึ่งกินประมาณ2ถ้วย กำลังดี3ถ้วยก็จะอิ่มเลย อิ่มแต้ เพราะว่าถ้วยไม่ใหญ่มาก ค่ะ ประมาณนี้ กิน2ถ้วยเหรอคะ
ขอทำคือ
อะไรนะ
ขอทำถึง
นี่นะไอ้แขกกินแบบแห้งใช่ไหมคะ โอเคของหนูยังไม่มา เดี๋ยวรอดูว่าหนูจะกินอะไร นี่ได้แล้วค่ะของหนู เป็นก๋วยเตี๋ยวบะหมี่แห้ง หมู ไม่ใส่ถั่วงอก ใช่ ร้านนี้เขาบอกว่าร้านนี้เด็ดเพราะว่า น้ำส้ม น้ำส้มเขาจะเป็นเหมือนน้ำส้มทำเองอะ แบบว่าเอาพริกมาปั่นทำน้ำส้มเอง ใช่ มาชิมกันว่า เด็ดไหม นี่ค่ะปรุงแล้วอุ๊ยพี่ๆมองไม่เห็นใช่ไหม นี่ปรุงแล้วน่าอีทมาก ชิมชิมชิม หมูเขาก็ชิ้นใหญ่นะคะ เส้นก็กำลังดีนะ อืม อร่อย ของในร้านนี้ต้องแคบหมู ฟังนะ แคบหมูที่จริงใจ กรอบ อร่อยไม่เหม็นหือค่ะ ต้องใส่นะแคบหมู เรากินก๋วยเตี๋ยวไปทั้งหมด1 2 3 4 4ชาม น้ำโค้ก1น้ำเปล่า1แคบหมู1 130 บาทค่ะ ถ้วยละ25 บาท แต่หนูว่า คนเดียวอ่ะ2ถ้วยอ่ะ หนูว่าก็เริ่มอิ่มแล้วนะ3ถ้วยก็คือมันจะแน่นมาก ใช่ ถูก อร่อย มา ต้องมากินค่ะ ถ้ามาแถวย่านรังสิต ย่านรังสิตแถวคลอง7ต้องมากินร้านนี้ แนะนำ อย่าลืมมากินนะ ลงมาจากร้านเต็ม ในร้านคนเต็มแล้วว่าต้องรีบกินรีบออก ใช่ แบบนั่งกินแป๊บเดียวคนเต็มแล้ว นี่หน้าร้านเขาจะมี ขนมเบื้อง
อันนี้โอนแล้วค่ะ ค่ะ อย่าออกไป อย่าออกไป
มีขนมเบื้อง มีไส้เค็มกับไส้หวานค่ะ ชิมชิม
จับจับจับ
จับหยิบไม่ได้ ชิมให้หน่อยอันนึง
หวานค่ะ
หนูจะลองกินไส้เค็ม ระหว่าง
หนูจะโดนตัวหาแบบนี้
อร่อย หอมมะพร้าวมาก ค่ะ แล้วก็ครีมไม่หวานนะ ครีมอร่อยมาก ไม่หวานหอมมะพร้าว อันนี้เป็นไส้หวาน ไหม ถุงเท่าไหร่นะแม่ 30 บาทเหรอ
ชุดหนึ่ง25 บาทมั้งจำไม่ได้แต่สั่ง30อ่ะ
อร่อยมากดูเห็นไหมครีมเขาจะไม่ใช่ครีมแบบ ตามแบบว่าร้านที่เป็นงานวัดที่เป็นครีมหนาๆเยอะๆจะเป็นครีมแบบบางๆเค็มๆหวานๆหอมงาแล้วก็แป้งกรอบ
แล้วเขาจะเป็นแบบ ครีมเขาหอมงา
ขอกินด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็แต่หนูชอบไส้เค็มเพราะว่าไส้หวานเป็นฝอยทองใช่ไหมไส้เค็มจะเป็นมะพร้าวขูด
อันไหน อันไหนไส้หวาน
ใช่อร่อยไส้หวานหอมมะพร้าวมากหนูชอบ
อันไหนหวานหวานอันไหนไส้
ต้องกิน อันนี้ก็ต้องกินก็คือแบบสองร้านติดกันอร่อยทั้งสองอย่าง ตอนนี้เรา มาแถวนี้จริงๆเรามีเป้าหมายที่ว่าเราจะไปวัด เรียกว่าวัดอะไรนะ
วัดดอนใหญ่
วัดดอนใหญ่ค่ะ อยู่คลอง8ใช่ เราจะไปวัดนั้นกัน
ไม่มีอะไรที่ใครจะกินเลยเหรอ
นั่งรถก่อนทุกคน เจอกันที่วัดค่ะ ถึงแล้วค่ะ วัดดอนใหญ่คลอง8วัดใหญ่มากนะ จริง วัดใหญ่มากอันนู้นก็น่าจะเป็นวัด นู่นก็วัด แต่ว่าวันนี้ถ้ามาต้องไหว้ ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่มาก ขนลุก วันนี้เราจะมาไหว้ราหูกันนะคะ หนู search แล้วว่าวันนี้ มีราหู ใหญ่มาก มีหมด มีพระพิฆเนศด้วย องค์ใหญ่มาก องค์ใหญ่มาก มีไปให้ดูพญานาคด้วย เอ้ย
เอาถ่ายรูปไปวัดพญานาค หาราหูไม่เจอ
แล้วเราจะไปดูพญานาคกันนะคะ แล้วก็จะกลับมาไหว้พระราหู เบอร์เลอร์เลย องค์พญานาคน่าจะอยู่ข้างนอกวัด นี่เป็นข้างนอกวัดนะคะ ใหญ่เนาะ อันนี้คือวัดดอนใหญ่นะคะ ก็หนูว่ามันก็ใหญ่ใหญ่ใหญ่มากนะ แบบขับรถมายังไงก็เจอ search ก็ได้นะคะ search ก็เจอวัดดอนใหญ่เพราะว่าดังมาก ไปดูองค์พญานาคตรงข้ามกับอุ้ย ใหญ่มาก ตรงข้ามกับวัดดอนใหญ่เลย เห็นแล้วว่าแต่ในกล้องน่าจะไม่เห็น นู่นตรงสีขาวๆตรงนู้นหนูว่าน่าจะใช่ ใหญ่มาก
เขามีรถรับส่ง
เขามีรถรับส่งให้นะคะ เราแบบเดี๋ยวจริงๆเราขับรถเข้ามาเองได้ แต่ว่าเราจะจอดหน้าวัดดอนใหญ่ก็ได้เดี๋ยวจะเป็นรถแบบนี้ เป็นรถรับส่งฟรีค่ะ เห็นไหม มีขาไปขากลับไม่ต้องเดิน หนูว่าการเดินทางสะดวกนะ แล้วก็ คือแดดร้อนจริง แต่ว่ารถก็คือมีรถพาไปกลับ ใช่ แล้วก็ฟรีด้วย แล้ววัดดอนใหญ่น่าจะไม่เสียค่าที่จอดรถนะคะ ใช่ ไปดูองค์พญานาคกัน ลงได้เลยใช่ไหมคะ โอเค ถึงแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เขาบอกว่านี่ถึงแล้วนะคะ คุณลุงบอกว่าถ้าร้อน มีร่ม นี่พ่อปู่ เขาเรียกอะไร องค์ปู่องค์ย่า ใช่ อือหือ ใหญ่มาก แล้วก็มีทางเดินเข้าไปข้างในได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวหนูจะไหว้องค์ปู่องค์ย่าก่อน เพิ่งก่อสร้าง นี่ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปข้างในนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวหนูจะขอไหว้พระก่อน ในวัดจะมีของไหว้ทุกอย่างนะคะ มีราคา มีบอกว่าไหว้อะไร มีหลายราคาเลย เยอะมาก ที่นี่เพิ่งสร้างไม่นานแต่มีคนมาสักการะเยอะนะคะ โอเค ที่นี่มีบริการร่มนะคะ เราจะเดินพาพี่ๆเข้าไปดู พาทุกคนเข้าไปดูข้างในนะ แต่ว่า ใหญ่มาก โอ้ย ใหญ่มาก ขนลุก นี่ยังทำการสร้างอยู่เลย แต่ก็เปิดให้เข้าชมแล้วนะคะ เอา ยาวมาก เดินดีๆค่ะ เดี๋ยวตก ซ้ายขวาก็จะมีพญานาคอีก เหมือนจะเป็นฐานรูปหัวใจนะหนูว่า นู่นยาวมาก <laughs> เราเดินเข้ามา ถึงข้างในแล้ว ขวาซ้าย ขวาซ้ายจะเป็น พญานาค โทษนะคะ โอ้ ใหญ่มาก ข้างในก็มีอีก โอ้ เราเดินมาถึงจุดที่สองข้างในอีกจุดหนึ่งแล้วนะคะ แต่รู้สึกว่าข้างในองค์พญานาคจะใหญ่กว่าข้างนอก แล้วก็ไม่เหมือนองค์ข้างนอกนะคะ
ผมไม่ได้
เดินเข้าไปได้ไหม ทำไมองค์พญาอันนี้คือหางเหรอ หรือว่า
หัว
หัวเหรอ
หัว
ใหญ่นะ
เนี่ย ที่ฝันเห็นน่ะ นั้น
น่ากลัว
แต่อันนั้น สีขาวเลื่อมๆบ่อยมาก
ทำไมองค์ขวาองค์ซ้ายไม่เหมือนไม่มีหัว
ไม่เหมือนกันไงก็เขาก็เห็นไง เปิดโลก
คาถาพระพุทธเปิดโลก
นะโม
วันนี้หนูตั้งใจมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณ เดี๋ยวไหว้ท้าวเวสสุวรรณเสร็จก็จะกลับแล้ว ใช่ค่ะ องค์ใหญ่มากท้าวเวส ใหญ่มากนะจริงๆ คนมาไหว้ ท่านที่นี่เยอะนะ ใช่ หนูขอหา เนี่ย ชุดเท่าไหร่คะ หยอดนี้ได้เลยใช่ไหมคะ ชุด20 บาท จะได้เป็นประมาณนี้ ค่ะ ธูปแดงก็ดอกไม้ น้ำแดงขวด10 บาท แล้วก็จะเป็น ตามราคาค่ะ มีชุดใหญ่สุดด้วย ใช่ แล้วก็หยิบได้1อัน โอเค เดี๋ยวหนูไปไหว้ ท้าวเวสสุวรรณก่อนนะ แล้วเจอกันค่ะ นี่นะคะ ในพานไหว้จะได้ เขาเรียกว่าอะไร ผ้าสีแดงแบบนี้ เราจะต้องเขียนสิ่งที่เราอยากจะได้ลงไปในผ้านี้ และนำไปผูกไว้กับท่าน องค์ใดก็ได้ โอเค หนูจะไปขอสิ่งที่หนูอยากจะได้ก่อน
กลับไปบ้านนะครับ
หนูได้มัดไปที่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ
แหวนทองคำออกไปแล้ว 2 วงนะครับ
แล้วก็
ครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
ได้เอาหัวจิ้มไปที่นิ้วของท่านเพื่อประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่เราขอ
หรือท่านใดที่จะเช่าวัตถุมงคลของวัดนะครับ
สวยมาก ใหญ่มาก
ให้สอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ
ตอนนี้อยู่บนรถแล้วค่ะ จะบอกว่าข้างนอกวันนี้อากาศร้อนมาก แต่ว่าใจเรา ไม่ร้อน เราทำบุญ เราทำได้ ใช่ <laughs> ตอนนี้เรากำลังไปต่อที่วัดธัญผลนะคะ ไปปล่อยปลา หรือว่าให้อาหารปลา เดี๋ยวถึงที่วัดแล้วหนูจะถ่ายให้ดูวัดธัญผล วัดธัญผลอยู่ไกลไม่ไกลจากวัดดอนใหญ่มาก ประมาณ 10 นาทีถึงค่ะ
ลำลูกกาของแปด
อยู่ลำลูกกาคลอง8เหมือนกัน ใช่ไหม ใช่ ประมาณ 3 โลถึงแล้ว เจอกันที่วัดนะคะ วันนี้วัดทั้งวัน ตอนนี้เรามาถึงวัดธัญผลแล้วนะคะ จริงๆเราไม่ได้ตั้งใจจะมาไหว้พระ เราตั้งใจมาปล่อยปลา วัดก็ใหญ่นะ หนูว่าตอนเย็นน่าจะมีของขาย เพราะว่า มีร้านแบบนี้เต็มเลย ใช่ วัดธัญผลจะติด ริมน้ำ ก็เลยน่าจะปล่อยปลาได้ อ๋อ เรียกปล่อยปลาให้อาหารปลาค่ะ เพราะว่าไปตามหาซื้อ ปลาแล้วไม่มี ตอนนี้บ่าย 2ร้านปลาน่าจะยังไม่มา ตั้งใจจะไปซื้อปลาหน้าเขียงมาปล่อย แต่ว่า ร้านปลายังไม่มาเลย ก็เลยไหนๆก็มาแล้ว ให้อาหารปลา ใช่ นี่วัดเขาเงียบนะ แล้วก็ร่มรื่นด้วย แต่ว่าเมื่อกี้หนูสังเกตเห็นว่าข้างวัดจะเป็นโรงเรียน ใช่จะเป็นโรงเรียน ถึงที่ปล่อยปลาแล้ว แม่น้ำใหญ่นะ ไม่ใช่แม่น้ำคลอง
ข้างบนร้านขายน้ำเป็นอาหารปลา
ต้องไปซื้ออาหารปลาข้างบนตรงนู้น ตรงนู้น อันนี้ก็มีตู้ อันนี้เป็นตู้อาหารปลาใช่ไหม แต่เราไม่มีเหรียญ ไปซื้ออาหารปลาก่อน เรามาปล่อยปลากัน ที่ร้านนี้ที่หนูบอกว่าจะมาซื้ออาหารปลาเมื่อกี้พอดีเขามีปลาด้วย แต่ว่าวันนี้จะมีแค่ปลาดุกกับปลาอะไรนะ ปลาหมอ อันนี้แค่ปลาดุกกับปลาหมอ ก็เลยเลือกปล่อยปลา แต่ว่าที่นี่ขายตัวละ20 บาทค่ะไอ้แค่เอาอาหารปลามาให้หน่อย อันนี้อาหารปลา
ใหญ่บึ้มปลากินหมดแน่
ถุง 50 บาท ถุง50 บาทค่ะ
50 บาทขอนั่ง
ใช่โชคดีไปที่นี่มีปลาวันนี้แต่มีแค่2ปลาแต่ปกติเขามีเยอะนะ มีปลาหลายอย่าง ใช่เขาจะมีป้ายให้ดูตามนี้ เป็นปลา แต่ก็ต้องแล้วแต่วันแหละว่าวันไหนจะมีปลาอะไรบ้าง นั่งแบบนี้ ไม่ต้องสืบกินอีกแล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังกลับบ้านระหว่างทาง ผ่านมาเห็นร้านดัง ใน TikTok ชื่อร้านว่าสันกุ้งเผาคลองแปด สั่งมา2อย่าง ลองสั่งข้าวผัดปูกับกุ้งซอสมะขามมากิน มาดูกันว่าน่ากินไหม เดี๋ยวจะมารีวิวด้วยว่า อร่อยไหม เจอกัน ไม่ทันค่ะ ข้าวผัดปูเหลือ ข้าวผัดปูจานกลางเหลือเป็นจานเล็กค่ะ เหลือครึ่งจานนี้ข้าวผัดปู ชิมชิม อร่อยไหมแม่ ชิม ปูก็จะเป็นแบบ เนื้อปู ผัดมากับข้าวเลย
ตาเลยไม่ได้กินเลยต้องซื้ออะไรไปฝากตา
ข้าวผัดปู ข้าวผัดปูทั่วไป รีวิวที่จริงใจข้าวผัดปูทั่วไปฮะ นี่คือสิ่งที่แม่สั่ง ผัดกะเพราทะเล <laughs> แม่บอกเป็นกับข้าว โอ้โห ดูจานสวยมาก จานชิมชิมจะกินดีนะ
อืม
กินดีนะ
อืมหมดปลาหมึก
อาจารย์น่ะใครใคร
ปลาหมึก
ไม่ต้องใช้
ชิมชิม ชิมไงดี
ถ้าเยอะขนาดนี้150 บาทก็แพงอ่ะ
แต่ว่าผัดกะเพราเขาก็อร่อยเลยนะ กินกับข้าวน่าจะพอดี ปลาหมึกอันเบลเลอร์
กุ้งอ่ะ
กุ้งก็กุ้งปกติ ใช้ปกติ นี่กุ้ง ใช้ปกติ นี่อย่างสุดท้ายที่เราสั่งมาค่ะ อะไรนะกุ้งซอสมะขามแต่ว่าใหญ่มากอะ ไม่ได้มันไม่ได้อะพี่ นี่กุ้งซอสมะขาม จานเบลเลอร์แต่หนูเห็นในเมนูเนี่ยราคา150 บาทนะ ราคาไม่แพงแต่หนูว่ามัน เยอะมากอะมันใหญ่มากกินไม่หมดหรอกน่าจะเอากลับบ้าน ชิมชิม ชิมชิมนี่คือน้องกุ้ง กุ้งตัวประมาณนี้ ก็ อุ๊ย น่าสงสาร โอ้โฮ เสียงดังนิดนึงนะคะทุกคนพอดีว่าติดถนน ชิมชิมชิม โอเค อร่อยนะอร่อยเลย บนรถอีกแล้วค่ะ เมื่อกี้นี้ที่เราไปกินกับข้าวกันมาสำหรับหนู อร่อย แค่ข้าวผัดปูอย่างเดียวที่เป็นแบบปกติไม่ได้แบบ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบ อร่อยหรือว่าอะไรแบบธรรมดาใช่แต่ว่ากับข้าวอย่างอื่นที่สั่งมาคืออร่อยกะเพราทะเลอร่อย แล้วก็กุ้งซอสมะขามอร่อยมากต้องกินอันนี้อร่อยค่ะแล้วก็ถูกด้วยนะเมื่อกี้3 อย่างจานใหญ่อยู่นะทั้งหมด
ไม่ใหญ่นะใหญ่มาก
ไม่ถึง 500ไม่ถึง500 บาทค่ะรวมน้ำรวมอะไรแล้ว ต้องมานะร้านลุงสัน
กับข้าวสามอย่าง
กุ้งเผาคลอง8
ก็คือสันสันเฉย
เสิร์ชได้ ใช่โอเคค่ะทุกคน
ก็ซื้อลุงสันไม่เจอ
เจอกันทริปหน้านะวันนี้ ไปแล้วทริปนี้จบแค่นี้ค่ะเจอกันนะอย่าลืมกดติดตามหนูไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เจอกันอีกครั้งหน้านะคะบ๊ายบาย